ครับสวัสดีท่านลูกค้านะครับ เดี๋ยวนี้นำเสนอ Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็น Civic FB นะครับ ปี 13 นะครับ ขาวสวยจัดนะครับ หน้าหลังเดิมทั้งหมดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาใช้งานคันนี้สวยจัดนะครับ1ใน100เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวพิเศษนะครับ หน้าหลังเดิมกาวเดิมทั้งหมดนะครับ Honda Civic FB นะครับ เครื่อง 1.8 i-VTEC นะครับ ขาวสวยขัดสีเพิ่งเสร็จนะครับ มากับฟิล์มดำสวยมากครับ ไฟหน้าก็จะขัดให้ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับ มีสเกิร์ตหน้าหลังนะครับ สวยมากครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มหน้าเต็ม 40 นะครับ คันนี้สวยมาก มาพร้อมกับภายในอย่างหรูเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว Air Auto นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกว่าโลนะครับเจ้าของใช้น้อยนะครับ จอดแต่ส่วนใหญ่ครับ ภายในนี้หนังฟูๆเลยครับ มากับสีเบจสีครีมนะครับ สวยมากครับ แผงประตูตอนหลังนะครับ สวยมากครับ Civic นี่ขับเงียบมากครับ ขับดีนะครับ หาใช้คันนี้สวยมากครับ น่าใช้จริงๆครับ ภายในนี้เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ สะอาดมากครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ สวยมาก อย่างอะไรพร้อมแม่แรงพร้อมนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ ใช้ต้องลำนี้เลยครับ Honda Civic FB นะครับคันนี้ได้ปี 13 นะครับนี่ครับ ภายใน สวยมากครับ หนังฟูๆเลยครับ สีครีมสีเบจนะครับ สวยมากครับ คอนโซลสวยนะครับ คอนโซลกลางนะครับ สวยจดนะครับ ผ้าปูนี้ไม่มีช้ำเลยครับ ใช้ดีมากครับเจ้าของ ช่องเก็บสัมภาระนะครับ เกะกลางนะครับ สวยมาก มีจ้องถอย มีจอ Android แล้วก็กล้องถอยนะครับ พร้อมครับ ขับจากกรุงเทพมานี่นิ่ง ๆ เลยครับ เงียบมากครับ Honda Civic นะครับ เครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ 1.8 นะครับ ภายในสวยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภาษี 69 นะครับ ไม่ต้องต่อแล้วลูกค้าก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนแบตให้ใหม่หนึ่งลูกนะครับ แบตใหม่แกะกล่องนะครับ ห้องเครื่องสีเดิมทั้งหมดนะครับ ภาษี 69 นะครับ กลางปีหน้าเลยครับ พร้อมใช้เลยนะครับ คันนี้หน้าหลังเดิมนะครับกาวเดิมทั้งหมดนะครับ หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับขาวสวยนวลมากครับ สีขาวนี่สวยมากครับสีขาวสวยมาก ใช้ไม่เก่านะครับ ขับนี่ เดินทางใกล้ๆสบายมากครับ เทสให้แล้วนะครับ ภายในหนังฟ้าครับคันนี้ครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 110,000 กว่ากิโลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ 0989061141 นะครับ วิทยารถบ้านขอบคุณครับสวัสดีครับ